จุย
เดี๋ยวก่อน
ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
หน้ากูแตกหมดแล้ว
จะมองไม่เห็นข้าจะมองไม่เห็นข้าจะมองไม่เห็นข้า
เลดี้อลิซาเบธเข้าใจผิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกรับคนมาอีกแล้วใช่ไหมที่ข้าพูดไปเหมือนไม่เข้าหูเจ้าเลยได้ไง นางคือราชินีปีศาจอลิซาเบธ แค่กฎของหมอนั่นข้าคงหงิดอยู่แล้วแล้วนี่เจ้าจะเอาด้วยหรือไงฮะแม้ว่าข้าไม่รู้ว่าทำไมแต่ดูเหมือนว่าข้าได้ก่อความขัดแย้งภายในระหว่างนางกับปีศาจหมานั่นแหละ งั้นตราบใดที่ผู้กล้าในตำนานที่ชื่อเล่อผิงอะไรนั่นถูกข้าควบคุมข้าก็จะสามารถยืมดาบฆ่าคนได้โดยที่ข้าไม่ต้องลงมือเองเท่านี้ข้อตกลงกับอาสทอก็สำเร็จ เพื่อไม่ให้เสียเวลาข้าจะควบคุมเจ้าเดี๋ยวนี้แรงดึงดูดอันเย้ายวน เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้แรงดึงดูดอันเย้ายวนของข้าไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยกันนะ มาแล้วมาแล้วชาเข้าเบอร์เล่ เป็นไปไม่ได้ตราบใดที่ยังเป็นผู้ชายยังไงก็ต้านทานไม่ได้หรอก นี่ดวงตาของเธอมันกระตุกกระตุกนะเธอรู้สึกไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยบางทีเธออาจจะยังกลัวสัตว์ประหลาดข้างนอกอยู่ก็ได้แหละนะ ตากูจะบอดแล้วค่ะทำไมมันเป็นหาอะไรเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะดื่มชาก่อนแล้วมันจะผ่อนคลายเอง หลังจากที่เธอหายดีแล้วเราจะพาเธอกลับไปที่เมืองด้านนอก ชาเงินหรือพลังเวทอันเข้มข้นขนาดนี้ ระดับจักรพรรดิปีศาจ2ดาว เป็นยังไงบ้างดีขึ้นบ้างแล้วหรือยัง เจ้านี่เจ้าให้ข้าดื่มอะไร เอ้าชิบหายแล้วไงแบบนี้ เธอเป็นยังไงบ้าง เธอแพ้ข้าวบาเร่เหรอ นี่เธอแพ้ข้าวบาเร่ที่ฉันให้ไปเหรอ เห็นได้ชัดเจนเดิมเป็นเหมือนกับยายผู้หญิงที่ชื่อชิชินั่น เป็นพวกที่สิ้นคิดที่เซ็นสัญญากับทะเลแห่งความมืด อ๋อ ถ้างั้นอลิซาเบธรีบไปช่วยเขาสิ เหมือนกับที่เคยช่วยชิชิเมื่อก่อนไง ช่วยเนยกันหรือไม่อะเจ้าพูดทั้งที่เจ้ารู้อยู่แล้ว และเห็นได้ชัดว่าเจ้าได้ใช้ชาข้าวบาเร่เพื่อยกเลิกสัญญาให้นางไปแล้ว และสิ่งที่นางกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นเพียงปฏิกิริยาปฏิเสธ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้กันหรือข้าคงต้องหาโอกาสอวดความเจ๋งของตัวเองบ้างแล้วสิ หยีนี่มันอะไรที่เราเคยเจอเมื่อก่อนหรือเปล่านะ ครั้งนี้ข้าถูกซ่อนเอาไว้ แล้วพวกเจ้าค้นพบข้าได้ยังไง อลิซาเบธข้าเกลียดเจ้า ข้าสาบานข้าจะสาปแช่งเจ้าโดยพลังแห่งความ
อยู่ระหว่างการทำความสะอาดโปรดทราบ
มันทำให้ฉันกลัวแทบตาย แต่โชคดีที่มันเป็นเพียงสิ่งสกปรกธรรมดาธรรมดานะ บอกข้ามาว่าเจ้ามีประสงค์อะไรถึงมาหาพวกเราที่นี่ อย่าเข้าใจผิด ข้าถูกบังคับ สัญญาระหว่างข้ากับอัสทอสถูกยกเลิกไปแล้วไงนะการพัฒนาสิ่งต่างๆ เกินสามัญสำนึกของตัวข้าไปอย่างสิ้นเชิง เมื่ออยู่ต่อหน้าข้าอย่าคิดจะโกหกเชียว ความรู้สึกกดดันนี่นางเป็นแค่จักรพรรดิปีศาจไม่ใช่ได้ไง ทำไมข้าถึงรู้สึกเหมือนกับมดมาอยู่ต่อหน้านางเลยล่ะ อ่าฮะอลิซาเบธเธออารมณ์ไม่ค่อยดีเมื่อเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวฉันคุยเองนะ ใจเย็นๆไม่ต้องกังวลนะ เธอแค่บอกว่าที่เธอถูกบังคับมันเกี่ยวข้องกับเกี่ยวความมืดหรือเปล่า เออใช่แล้วค่ะ ขอนมซุปแป๊บ ยายนี่แกทำอะไรนะฮะ <laughs> เป็นกิวแห่งความมืดที่สมรู้ร่วมคิดกับอาซาทอสจากทะเลแห่งความมืดและบังคับให้ข้าทำสิ่งต่างๆเพื่อพวกเขานะ ข้าไม่อยากทำชั่วก็เลยวิ่งออกมาอย่างลับๆไม่คิดว่าพวกมันจะฝังสิ่งชั่วร้ายแบบนี้เอาไว้ในร่างกายปีเตอร์ผิงได้โปรดช่วยข้าด้วย ได้ไม่มีปัญหาปล่อยฉันก่อนแล้วเราค่อยหารือกันในระยะยาว เสื้อผ้าพวกนี้ข้าไปหน่อยนะ เพราะเขาทำเพื่อข้าไม่ใช่เพื่อให้เจ้าใส่สั้นหน่อยข้าแค่ยืมมันใส่สักพักอย่าขี้งกเลยนะท่านราชินีปีศาจ ไม่ว่าจุดประสงค์ของเจ้าคืออะไรราชินีผู้นี้ขอให้เจ้าออกไปก่อนพรุ่งนี้ พูดตามตรงนะท่านราชินีปีศาจเดิมทีข้าถูกส่งมาเพื่อลอบสังหารท่าน อย่างไรก็ตาม หลังจากได้รับการชำระล้างโดยพี่เด้อผิงแล้วข้าก็ได้เปลี่ยนวิถีทางของข้าเรียบร้อยแน่นอนถ้าท่านราชินีปีศาจต้องการให้ข้าออกไปข้าก็ไม่กล้าขัดคำสั่งของท่านหรอก แต่ท่านเพื่อนพี่เด้อผิงยืนการให้ข้าอยู่แล้วก็ข้าจะกล้าขัดคำสั่งได้ยังไงกันล่ะ ไรอย่างอาย เจ้าอยากอยู่ที่นี่แล้วกินดื่มละสิไม่ว่าหน้าขันคิดว่าเขาจะเก็บเจ้าไว้ทำไม ดั่งคำกล่าวที่ว่าผู้ชายตกม้าตายเพราะความงามบางทีอาจจะเป็นเพราะเขาสนใจรูปร่างที่สมบูรณ์แบบของข้าก็ได้ แต่พอมองดูท่านแล้วท่านอาจจะไม่เข้าใจแล้วนะ เจ้าคิดว่าราชินีผู้นี้หน้าตาไม่ดีงั้นหรือก็อาจจะเป็นเช่นนั้น เมื่อเร็วๆนี้ข้าเอาแต่กินกับนอนไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย การแปลงคุณลักษณะเชิงลบ แบบนี้เรียกว่าร่างกายสมบูรณ์แบบได้หรือยังล่ะ ว่าไงความมั่นใจของเจ้าหายไปไหนซะแล้วล่ะ เห็นได้ชัดว่าไม่อยู่ต่อหน้าราชินีผู้นี้ เจ้าน่ะไม่มีอะไรเลย ไม่นะ <laughs> ไม่เป็นไปไม่ได้ นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอ ท่านอลิซาเบธถ้ามีอะไรผิดปกติกับร่างกายของข้าก็บอกกันดีๆก็ได้ อลิซาเบธนี่เธอ <laughs> พี่เดอผิงอย่าตำหนิท่านอลิซาเบธเลยแม้ว่าพี่จะเห็นด้วยตาของพี่ว่าข้าได้รับบทลงโทษก็ตามแต่มันคงเป็นความผิดของข้าเอง รูทหยุดร้องไห้ก่อนนะฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆใช่ไหมอลิซาเบธ <laughs> ไม่ว่าอย่างไงท่านก็ต้องจำนนต่อหลักฐานไม่ว่าท่านจะอธิบายยังไงก็ตามตราบใดที่ข้ายอมรับความผิดพลาดของข้าเขาก็จะมาอยู่ข้างข้าอย่างแน่นอน ไม่มีการเข้าใจผิดอะไรทั้งนั้นข้าอยากตีข้าก็ตีมีปัญหาอะไรกัน เออดิ เพอพี่ระผิงพี่ช่วยตัดสินความยุติธรรมให้หน่อยได้ไหม นี่อลิซาเบธฉันว่านะ ทำไมเจ้าต้องการอะไร เยี่ยมทำได้ดีมากฉันแน่ใจว่าเธอมีเหตุผลของเธอนะ อะไรวะคะเนี่ย รู้ เธอก็รู้ว่าอลิซาเบธเป็นปีศาจแต่พลังเวทของอลิซาเบธนั้นไม่อาจหยั่งรู้ได้ อลิซาเบธน่าจะได้เห็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่หลงเหลืออยู่ในร่างกายของเธอก็ได้นะ บางทีวิธีการของอลิซาเบธในการช่วยเหลือเธออาจจะดูตรงไปตรงมาสักหน่อย แต่ก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเธอเอง ดังนั้นโปรดอดทนและให้ความร่วมมือด้วยนะ ฉันขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะเชิญต่อได้เลย พี่ระผิงไม่นะ ถ้ามึงไปกูก็ตุยสิ
Couldn't stop us, like a good drug, never
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผู้กล้าไร้เทียมทานกับราชินีปีศาจขี้มโน EP ที่ 118-119 แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ ที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. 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 I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that I'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own. And I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right. And now I'm cold and dissonant.
I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.